Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า ยี่สิบสี่ เทคนิคตามสไตล์การเรียนรู้เพื่อการเรียนภาษาอังกฤษให้ได้เร็วยิ่งขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงการเรียนภาษาอังกฤษกันต่อดีกว่านะครับ รับรองว่าวันนี้มาแบบแบ่งสไตล์ แบ่งกลุ่ม แล้วก็แบ่งความชอบนะครับ แต่ไม่ได้แบ่งแยกนะ รับรองว่าเราสามารถเป็นได้ทั้ง สาม กลุ่มนี้เลยนะครับผม แต่ ยี่สิบสี่ เทคนิคเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ เราจะมีเรื่องอะไรบ้างก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า พี่เอกอยากถามทุกคนนิดนึงว่าเคยได้ยินไหมครับประโยคที่ว่าเราเนี่ยเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมล่ะ อ่า แน่นอน แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับที่เรานั้นจะถนัดนะครับ บางคนเนี่ยสามารถทำความเข้าใจอะไรก็ได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่สำหรับบางคนแล้วเนี่ยก็เข้าใจเขานะว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะเป็นยาขมนิดนึงนะครับ วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยก็เลยนำเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ผู้เรียนรู้ด้วยหูฟัง อ่าไม่ใช่ว่าใส่หูฟังแล้วก็เรียนนะครับ แต่ว่าจะเป็นการฟังเป็นหลักเลยนะครับผม หรือว่ากลุ่มที่สองก็คือผู้เรียนรู้ด้วยตา อ่า มองด้วยตา สัมผัสด้วยใจ เกี่ยวกันไหมเนี่ยครับพี่เอกเอาอีกแล้ว การอ่านหรือว่าการดูสื่อนะครับ สำหรับกลุ่มที่สองนี้ และสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เรียนรู้ด้วยการเคลื่อนไหว ใช่เป็นการเต้น TikTok หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะใกล้เคียงนะ หรือเปล่า จริงๆแล้วเป็นการเน้นการกระทำนะครับ หรือว่าการทำแบบฝึกหัดต่างหากนะครับผม สำหรับคำภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งสามกลุ่มนี้ กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่า auditory learners และกลุ่มที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า visual learners นะครับ และกลุ่มที่สามก็คือ kinesthetic learners เรามาเริ่มต้นที่กลุ่มแรกนะครับ นั่นก็คือผู้เรียนรู้ด้วยการฟัง อ่ะ ไหนใครที่ชื่นชอบในการฟังนะครับ จะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มนี้จะมีแนวโน้มในการทำความเข้าใจในการฟังได้มากกว่า และผู้เรียนกลุ่มนี้อาจจะพบอุปสรรคค่อนข้างมากในการอธิบายคำ สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มนี้นะครับ คำแนะนำอย่างหนึ่งที่ทีมงานเนี่ยฝากมาก็คือว่าจะมีอยู่ เก้า ข้อนะครับ ลองจดกันดูนะ หรือว่าลองฟังกันดู ข้อแรกนะครับก็คือให้ฟังพอดแคสต์นะครับ โดยเฉพาะ Engnow Podcast นะ ขายของกันนิดนึงนะครับผม ยังไงก็จริงๆมีทั้งไทยและต่างประเทศเลยสำหรับพอดแคสต์นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการฟังนะครับ ฟังไม่กี่นาทีเนี่ย ผู้เรียนสไตล์เนี้ยก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นแล้วนะครับ ยิ่งฟังซ้ำๆนะ เผลอๆ พี่เอกบอกเลยนะครับว่าทักษะการพูดเนี่ยได้มาโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย ข้อที่สองนะครับ ฟังเสียงอ่านหนังสือ เรียกได้ว่าเป็น audio article นะครับผม หาได้ตาม YouTube นะครับ เช่น เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถอ่านหนังสือ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากอ่านแบบอ่านด้วยสายตานะครับ อยากอ่านด้วยการฟังนะครับ เราก็อาจจะต้องลองค้นหาว่าชื่อหนังสือ แล้วก็เป็น audio book อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผู้เรียนประเภทนี้นะครับ หรือว่าผู้เรียนอย่างเราๆเนี่ยพี่เอกก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ อ่านเองเข้าใจยากนะครับ ฟังเพลินๆนะครับผมรู้ตัวอีกทีหลับไปแล้วอ่ะไม่ใช่ละ <laughs> มาถึงข้อที่สามนะครับผม เมื่อเรียนในห้องเรียนเนี่ยแนะนำว่าให้บันทึกเสียงการสอนไว้นะครับ แล้วก็ฟังภายหลังนะในเวลาที่แบบว่างๆแล้วก็มีสมาธินะครับ เพราะว่าการเรียนในห้องกับผู้อื่นเนี่ยอาจจะมีเสียงจอแจจุกจิกจุกจักนะครับผมหรือว่าเสียงกินขนมของเพื่อนข้างๆนะอาจจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเสียสมาธิได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าลองบันทึกเสียงไว้ภายหลังจะช่วยได้มากเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับอ่านออกเสียงดังฟังชัดอ่าก็คือให้เราเนี่ยฟังอยู่คนเดียวนะครับ อาจจะอ่านออกเสียงในใจนะครับ ลองสำรวจดูว่าเวลาที่เรานั้นอ่านออกเสียงในใจเนี่ย ทีนี้พอเราโฟกัสที่เสียงเนี่ยนึกถึงเสียงที่ได้ยินมา ผู้เรียนประเภทนี้นะครับ จะจำได้นึกเรื่องราวออกง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เรานั้นได้จดเพิ่มเติมนะครับว่าเราเข้าใจอะไรยังไงบ้างนะครับผม มาถึงข้อที่ห้านะครับ ถ้าต้องทบทวนในการเตรียมสอบเนี่ยการอ่านหนังสือออกเสียงให้ตนเองได้ยินก็สำคัญกับผู้เรียนประเภทนี้แน่นอนนะครับว่าหลายคนชอบเปิดเพลงเบาๆ นุ่มๆนะครับ จิบกาแฟนิดนึง หรือว่าจิบน้ำหวานจิบเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบมีเสียง background ไว้นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าโฟกัสที่การเรียนภาษาอังกฤษนะ หรือว่าเรียนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยนะครับผม มาถึงข้อที่หกนะครับของผู้เรียนประเภทชอบฟังนะครับผม ฟังเพลงอ่านเนื้อร้องแล้วก็ร้องตามนะครับ ไม่ว่าจะร้องผิดร้องถูกเนี่ยก็ร้องคนเดียวไปก่อนก็ได้นะ แต่ขอให้ร้องออกมานะครับ เพราะว่าผู้เรียนประเภทนี้นะครับ ชอบที่จะออกเสียงไปด้วยนะครับ เผลอๆเนี่ยเป็นนักร้องขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ มาต่อกันดีกว่า ข้อที่เจ็ดนะครับ ถูกใจคนที่ชอบดูภาพยนตร์แน่นอน นั่นก็คือว่าเวลาที่เรานั้นดูภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์นะครับ ให้เราเปิดคำบรรยายภาษาอังกฤษนะ จะเหมาะกับผู้เรียนแทบทุกสไตล์เลยนะครับ แต่ว่าผู้เรียนที่ชอบฟังเนี่ยครับ จะได้เปรียบกว่าผู้อื่นนะครับ คือชอบฟังแล้วก็มีทักษะการฟังค่อนข้างดีนะครับ ส่วนข้อที่แปดนะครับ ก็คือการพูดคุยบ้างนะครับ คือการพูดคุยกับชาวต่างชาติ แน่นอนว่าการพูดคุยเนี่ยได้มาทั้งการพูดการฟัง ซึ่งวิธีการนี้นะครับก็เหมาะกับผู้เรียนรู้สไตล์นี้มากๆเลยนะครับผม และก็มาถึงข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะครับ กลุ่มผู้เรียนที่ชอบฟังนะครับ ก็คือการสัมผัสนะ เอ๊ะ ไหนชอบฟังแล้วทำไมต้องไปสัมผัสล่ะ จริงๆแล้วการเล่นคำเนี่ยจะช่วยให้มีความแตกต่าง แล้วก็มีการแต่งเรื่องราวนะครับ เป็นนิทาน จะช่วยให้จำคำศัพท์ได้บางคำ และช่วยจำหลักแกรมมาที่ซับซ้อนบางเรื่องได้นะครับ วิธีนี้อาจจะยากหน่อยนะสำหรับการฟังนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าได้ทำแล้วเนี่ยผู้เรียนประเภทนี้จะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยด้วยความสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เอาล่ะ เราผ่านไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับ นั่นก็คือผู้ที่เรียนด้วยการฟังนะครับ ทีนี้มาถึงผู้ที่เรียนรู้ด้วยสายตาอ่าใครที่ชอบเรียนรู้ด้วยการมองการอ่านการศึกษาผ่านทางสายตานะครับ ผู้เรียนประเภทนี้เนี่ยจะทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะ และถ้าหากมีภาพประกอบไดอะแกรม แผนผังต่างๆเนี่ยหรือแม้จะเป็นการอ่านเองก็ตาม สามารถเข้าใจได้ไม่ยาก ได้เปรียบเหมือนกันนะเนี่ย เทคนิคที่อยากแนะนำสำหรับผู้เรียนกลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีอยู่ แปด ข้อนะครับ ข้อแรกใช้ปากกาไฮไลท์ข้อมูลสำคัญ แน่นอนนะครับว่าการมีสัญลักษณ์นะครับ หรือว่าการมีการเน้นการแตกต่าง หรือว่ามีการขีดเส้นใต้คำใหม่ หรือว่าจะเป็นการวงกลมด้วยปากกาที่มีกรณีแบบว่าเป็นกลุ่มคำนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะส่งเสริมในการเรียนรู้ของผู้ที่เรียนด้วยสายตานะครับ ข้อที่สอง การจดครับ หรือว่าทำบัตรคำศัพท์ก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะใช้อะไรจดนะครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของผู้ที่ใช้ตาเรียนรู้ หรือว่าอะไรที่เป็นภาพเนี่ยผู้เรียนประเภทนี้จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถจดเป็น personal dictionary ก็ได้นะครับผม เราก็จะมีพจนานุกรมส่วนตัวเลยนะครับ และก็ยังได้ทั้งคำศัพท์ การออกเสียง ความหมาย และตัวอย่างประโยคด้วยนะครับ ข้อที่สามนะคือการจัดหมวดหมู่คำศัพท์ลงเป็นกลุ่มๆ จะช่วยแยกประเภท และจดจำได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้เรียนกลุ่มนี้นะครับ ข้อที่สี่ แต่งประโยค สำหรับวิธีนี้ทีมงานแนะนำมาว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างใช้หลากหลายมากเลยนะครับ และเวลาที่เรานั้นเจอคำศัพท์ใหม่ๆ ก็สามารถนำมาแต่งประโยค หรือว่าหาโอกาสในการจดบันทึกประจำวันเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ พอย้อนกลับไปอ่านแล้วเนี่ย เราก็จะมีความเขินนิดนึงนะครับ หรือว่าจะมีพัฒนาการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มาถึงเทคนิคที่ห้านะครับ ก็คือถ้าต้องอ่านผู้มีสไตล์การเรียนรู้ประเภทนี้ต้องดูภาพรวมก่อนนะครับ แน่นอนว่าการดูทั้งสารบัญหรือว่าเป็นคำนำอะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียนกลุ่มนี้นะครับ เขาสามารถสรุปได้ง่ายขึ้นนะครับ และยังทำให้จดจำรายละเอียดต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วย ข้อที่หก ดูคลิปสอนภาษาอังกฤษ นอกจากจะหาได้ใน YouTube แล้วเนี่ย ทาง engnow dot in dot th ก็มีคอร์สสอนภาษาอังกฤษมากมาย ถ้าใครที่อยากจะไปเรียนนะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนนะครับ หรือว่าทักไปทาง Inbox ของ Facebook Engnow Thailand ได้เลยนะครับผม และข้อที่เจ็ด ดูภาพยนตร์ภาษาอังกฤษ เสียงอังกฤษ และคำบรรยาย Subtitle เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับข้อนี้อาจจะคล้ายกับกลุ่มแรกนะครับ แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็ไม่แพ้กันแน่นอนนะครับผม สองถึงสาม เดือนเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วนะครับ และมาถึงข้อที่แปด ข้อสุดท้ายของกลุ่มที่เรียนรู้ด้วยสายตานะครับ นั่นก็คือการหาหนังสือแกรมมาดีๆมาฝึก แน่นอนว่าจะดาวน์โหลดหรือว่าซื้อก็ได้นะครับ และเดี๋ยวนี้มี พี ดี เอฟ นะครับที่มีแบบฝึกหัดเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าใครนั้นที่ชอบอ่าน อีบุ๊ก นะครับ สามารถติดต่อหรือว่าลงทะเบียนกับ Engnow ได้นะครับ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สามารถเข้าไปกดได้สำหรับใครที่ฟังใน YouTube นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ฟังใน YouTube นะครับ สามารถติดต่อ Inbox ไปที่แอดมินหรือว่าทักไปทาง Facebook Engnow Thailand ได้นะครับ และก็มาถึงผู้เรียนรู้ด้วยการเคลื่อนไหวนะครับผมอย่างที่บอกไปนะว่าไม่ใช่การเต้นนะผู้เรียนรู้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติจริงนะครับเรียนไปทำไปจึงจะเข้าใจนะครับจริงๆพี่เอกก็อยู่ในกลุ่มนี้อีกเช่นกันนะครับผมอาจจะเน้นการฝึกการทำแบบฝึกหัดหรือว่าหาแบบฝึกหัดเนี่ยมาทำเพิ่มนะครับแม้กระทั่งว่าเป็นการใช้วิธีการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะช่วยในการกระตุ้นการเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายนะครับถ้าใครที่เป็นผู้เรียนกลุ่มนี้นะครับเทคนิคที่อยากจะแนะนำก็คือเจ็ดข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับนั่นก็คือทำบัตรคำศัพท์ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับเขียนเองวาดเองออกแบบเองนะครับถ้าไม่ถนัดเนี่ยก็ลองค่อยๆฝึกนะครับจริงๆจะมีวิธีการหาใน YouTube นะครับว่าวิธีทำบัตรคำศัพท์นะครับก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถเขียนสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้เนี่ยเข้าไปอยู่ในความทรงจำแบบระยะยาวเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับถูกใจสายเกมเมอร์แน่นอนนั่นก็คือการเล่นเกมครับอาจจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะซึ่งเกมส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยก็เกี่ยวกับภาษาอังกฤษค่อนข้างมากเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการหาตามเว็บไซต์ก็ได้นะครับอาจจะชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะครับเพื่อความสนุกและความท้าทายมากยิ่งขึ้น ข้อที่สามนะครับบทบาทสมมุติอาจจะนำบทละครนะครับหรือว่าบทภาพยนตร์ที่ชื่นชอบเนี่ยมาพูดมาพากย์มา acting นะครับผมเล่นกับเพื่อนก็ได้วิธีนี้ได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับผมข้อที่สี่นะครับหากใครที่ชอบการอ่านอยู่นะครับก็ขอให้เป็นการอ่านบทความสั้นๆนะครับไม่ต้องยาวนักแถมเป็นการกระตุ้นด้วยนะครับอย่างเช่นว่าเดินพักจากการเรียนนะครับก็ไปอ่านบทความสั้นๆสักสองนาทีนะครับผมก็จะช่วยได้มากๆนะครับและข้อที่ห้าก็คือว่าให้แสดง acting นะครับประกอบคำศัพท์เหล่านี้อย่างเช่นทำท่าทางไปด้วยนะครับก็จะทำให้จำได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น I'm happy นะครับก็ทำท่าดีใจก็ว่าไปนะครับผมเทคนิคที่หกนะครับการท่องเที่ยวแน่นอนว่าประเภทนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวที่จะได้เรียนรู้มากที่สุดก็คงจะเป็นการท่องเที่ยวเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับที่แบบว่าได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกเดินทางนะครับก็สามารถที่จะดูสารคดีนะครับหรือว่าดูหนังที่เกี่ยวกับประเทศนั้นๆก็ได้นะครับปัจจุบันนี้มีทางเลือกที่มากกว่าเมื่อก่อนแน่นอนนะครับและก็ข้อที่เจ็ดเลยคือหาเพื่อนครับหาเพื่อนหาเพื่อนชาวต่างชาตินะครับที่จะได้พูดคุยกันแล้วก็ใช้ความรู้ที่เรียนมาจริงๆเนี่ยในการแลกเปลี่ยนกับเขาแล้วก็ได้มี action นะครับได้สื่อสารแม้ว่าจะพูดผิดบ้างถูกบ้างอย่างน้อยก็จะได้สื่อสารกับใครสักคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนกลุ่มไหนมีสไตล์การเรียนรู้แบบไหนนะครับพี่เอกก็อยากจะบอกนะครับว่าการลงมือทำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกับทั้งสามกลุ่มมากๆนะครับเพราะอย่างน้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ใครเป็นกลุ่มไหนกันบ้างนะครับและชอบวิธีไหนเทคนิคไหนของกลุ่มไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่เอกและทีมงานเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ see you soon.